กระทรวงพาณิชย์เร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการและเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะและเข้มงวดดูแลสินค้าห้ามขาดห้ามแพง นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสั่งการไปยังพาณิชย์จังหวัดเจ็ดจังหวัดที่มีชายแดนติดกับกัมพูชาเข้มงวดดูแลปริมาณสินค้าไม่ให้ขาดแคลน และห้ามฉวยโอกาสจากสถานการณ์ความไม่สงบปรับขึ้นราคาสินค้าซึ่งจากการสำรวจร้านค้าชายแดนและศูนย์พักพิงทุกจังหวัดพบว่าสินค้ายังเพียงพอและไม่มีการปรับขึ้นราคาเกินสมควรสำหรับสินค้าจำเป็นบางรายการค่ะอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องสเปรย์กันยุงผ้าอ้อมเด็กและผู้ใหญ่ซึ่งมีความต้องการมากกว่าปกติในช่วงนี้ได้ประสานห้างร้านต่างๆเติมสินค้าอย่างต่อเนื่อง นายจตุพรบอกว่าผู้ประกอบการบางส่วนยังกังวลความเสี่ยงจากการสู้รบจึงชะลอการซื้อไว้ก่อนเพราะไม่มั่นใจในการขนส่งสินค้าโดยได้แนะนำให้พิจารณาการขนส่งทางเลือกเพื่อหลีกเลี่ยงชายแดนที่ปิดด่านทั้งการขนส่งทางเรือและผ่านทางสปป.ลาวโดยปัจจุบันมีสายเรือมาให้บริการขนส่งไปกัมพูชาเพิ่มขึ้นทำให้ค่าขนส่งทางเรือลดลงบ้าง ส่วนผลผลิตทางการเกษตรได้บริหารจัดการผ่านมาตรการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระจายผลผลิตผ่านหลายช่องทางโดยขณะนี้ทั้งผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าด่านชายแดนตกค้างไม่มาก โดยในเดือนสิงหาคมนี้เตรียมเปิดจุดจำหน่ายเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ประกอบการมีช่องทางจำหน่ายสินค้าและมีแผนงานแสดงสินค้าเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาดสินค้าไทยในกัมพูชาควบคู่กับการหาตลาดใหม่ไปประเทศอื่นในภูมิภาคอาเซียนด้วย